นะครับ วันนี้จะพานะครับโดยโชเฟอร์นะครับ ขับขี่พาไปทัวร์วัดมณีวงศ์ครับ
ហើយ ពេល ចាប់ ជាប់មកពីនេះទៅទៅចូលដែរ ចាទៅហ្នឹងចូល ហើយធ្វើមកនេះ ហើយមក ហើយនោះ ខំយើង
เดินทางครับ ครับ พาทีมงานนะครับ
ហើយដែរតាមហើយទៅហើយទៅ ហើយមក ចា ហើយទៅ
ไป ไหว้พระวัดมณีวงศ์นะครับ
ហើយមកមក ចាទៅ
ครับเราเดินทางถนนเส้น33นะครับ
អានេះថា
ที่นครนายกครับ
អ វេមក ចាមក
มาผมไปโรงพยาบาลศูนย์ประเทศขับรถมากับลูกชาย <laughs> กับหลาน แวะตลอดทางเลยแล้วก็จอดปั๊มแล้วก็นั่นไปนี่
เดินทางสะดวกสบายครับจากกบินทร์บุรีนะครับไปที่นครนายกเพื่อจะไปวัดมณีวงศ์นะครับ
N U T A A
นะครับสำหรับทีมงานกัมพูชานะครับ
ส่งเราส่งไปแค่กบินทีมนะ
ยังได้นั่งไลนะครับ
เราอย่าไปส่งไอ้กลุ่มผู้กอง
วันนี้มาสอง ตู้รถสองรถตู้สองคันนะครับเพื่อจะไป
เราส่งแค่กบินทีม ส่งแค่กบินทีมเรา
ไหว้พระวัดมณีวงศ์นะครับ ที่อยู่นครนายกนี่ครับถึงตัววัดแล้วครับผม
หลวงปู่พุธ
เอาภาพมุมสวยมาฝากครับ
สำหรับ
ใครที่สนใจมาเที่ยวมาทัวร์ก็ทักมาได้
ก่อนนะครับที่จะไปที่ต่อนะครับไปรถนะครับ
ครับที่วัดมณีวงศ์
องค์ที่สี่นะครับความยุติธรรม มังกรตามเต่านะฮะทำหน้าตา
เป็นภาพรูป ลานจอดรถก่อนนะครับ
หลวงปู่มหาปูนะครับ
สวยงามนะครับ
ยังไม่เปิดรับนะครับ
สวยงามมากครับ
เข้าไปกราบไหว้กันก่อน
อลังการงานสร้างนะครับผม นะครับ วันหยุดก็พาครอบครัวพาญาติมิตรพาเพื่อนฝูงมาไหว้พระวัดมณีวงศ์ได้ครับผม ด้านในนะครับด้านในตรงก่อนที่จะเข้าไปทางหลังหนองสาด้านนี้อยู่ด้านหน้าครับ มาไหว้เสริมดวงนะครับ จุดธูปครับไหว้เสริมดวงนะครับ
เลยนะครับผมโชคลาภ หมายเลข1นะฮะการงานค้าขายธุรกิจนะครับผมหรือความรักนะครับ หมายเลข1ผูกได้ หมายเลข2นะครับ โชคลาภนะครับเงิน
ตรงนี้ก็คือเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ นี่ก็จะ ตรงด้านหน้าที่จะเข้าไปครับผม แต่ละมุมนะครับให้ดูนะครับ มาถ่ายรูปร่วมกันครับระหว่างทีมงานกัมพูชาครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปข้างในวังมัจฉาครับนี่โดยไกด์คุณ สุทัศน์ครับผม ด้านในนะครับนี่ครับทางก่อนที่จะเข้าวังมัจฉานะครับ อลังการงานสร้างมากครับ ร่มเย็นนะครับให้เราทำบุญได้ตลอดนะครับผม
ก่อนเข้าภาพชมความสวยงามนะคะ คุณคะไหว้พระขอพรท่านก่อนนะคะ ทำบุญตามกำลังศรัทธาเลยค่ะ คุณคะเชิญนะคะ
ด้านในนะครับ สำหรับท่านที่ไม่เคยมานะครับ อลังการนะครับผมเข้ามาได้ครับ วัดมณีวงศ์นะครับปักหมุดตามนะครับ GPS มาได้ครับเข้า Google Map นะครับผม หรือจะติดต่อมาโดยตรงครับเดี๋ยวจะพาทัวร์ครับผม ครับด้านในวังมัจฉาครับผม วังพญานาคครับไม่ใช่วังมัจฉาวังพญานาคครับผม อลังการงานสร้างมากครับ ข้างในเย็นนะครับมีแอร์ทุก นะครับทุกซอกทุกมุมนะครับ ที่ตั้งไว้นะครับเพื่อให้ นะครับ ใจบุญนะครับมาเยี่ยมชมนะครับ ผมจะพยายามเก็บภาพให้มากที่สุดนะครับผม เราจะเดินตามนะครับ ในวังพญานาคนี่เราจะเดินตามลูกศรนะครับ ไม่งั้นเราจะหลงหาทางออกไม่ได้นะครับ เดินตามลูกศรที่ทาง วัดเขา กำหนดไว้ให้นะครับ สุดยอดของอลังการงานสร้างครับผม เหมือนกับวังมหาสมบัตินะครับ ของวังพญานาคนะครับเหมือนกับอยู่ในใต้บาดาลนะครับ สุดยอดของอลังการงานสร้างนะครับผม ที่จังหวัดนครนายกนะครับ วัดมณีวงค์นะครับ สวยนะครับ สุดยอดนะครับผม อลังการงานสร้างมากครับ สร้างได้สวยงามนะครับ บรรยากาศที่เย็นนะครับ แล้วก็แสงไฟนะครับ เข้าบรรยากาศเหมือนกับวังใต้บาดาลจริงๆนะครับผม เป็นขุมมหาสมบัตินะครับ ของวังพญานาคจริงๆนะครับผม นะครับ รับขุมสมบัติของพญานาคนะครับ อยู่ใต้บาดาลจริงๆนะครับ จำลองมาได้เหมือนมากครับ อลังการงานสร้างครับผม
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านนะครับเชิญแวะเข้ามารับน้ำมนต์ด้านนี้กันก่อนนะครับร่วมสร้างโบสถ์หลังใหม่ด้วยกันนะครับ ทำบุญ100 บาทจะได้กำไรเสาห้าหนึ่งอันนะครับ กำไรที่เป็นกำไรเสาห้ากำไรค้าขายนะครับ ไม่ใช่กำไรตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ อันนี้ท่านปลุกเสกมาแล้วนะครับมีอักขระอยู่ใต้ท้องกำไรนะครับ
นักท่องเที่ยวจะเยอะมากครับทั้งต่างชาตินะครับทั้งแล้วก็ของ
ท่านมีกำไรติดตัวไว้ค้าขายดีมีกำไรครับ
เรานะครับ
เชิญท่าน
จังหวัดใกล้เคียงครับ
หลังใหม่ด้วยนะครับ
มาเยี่ยมชมตั้งแต่นักศึกษานะครับนักเรียนนะครับนิสิตนักศึกษามาเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ ภายในนี้นะครับ อลังการมากครับ เป็น วังมหาสมบัตินะครับใต้วังพญานาคของเราครับ สุดยอดของจินตนาการงานสร้างครับ นี่ครับทีมงานกัมพูชาของเรานะครับที่พามานะครับเที่ยววันนี้นะครับ
อย่าจับนะอย่าจับนะอย่าจับนะ
สำเร็จคำใจ ของแท้นะ ของแท้นะ
ครับอลังการงานสร้างมากๆครับ วังพญานาควัดมณีวงค์นะครับนครนายกครับ สุดยอดจริงๆครับผม ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้มาไหว้พระหรือนมัสการหรือมาเที่ยวนะครับในวังพญานาคนะครับผมเชิญชวนนะครับจังหวัดนครนายกของเราครับผมอยู่ไม่ไกลไม่ไกลสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม